ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดจะขึ้นรถไปสกายวอล์กเขาเรียกสกายวอล์กอะไรนะน้อง
สกายวอล์กเชียงคานเลยครับ
สกายวอล์กเชียงคานนะฮะเราต้องมาซื้อตั๋ว60 บาท แล้วก็จะแถมรองเท้าเวลาขึ้นสกายวอล์กนี้นะฮะ มันจะมีลานจอดรถอยู่ตรงนู้น แล้วก็ซื้อตั๋ว แล้วก็จะมีคิวรถอยู่นะฮะ พอได้ตั๋วได้รองเท้าแล้วก็ขึ้นรถเพื่อจะขึ้นไปบนสกายวอล์กกันฮะ
Let's go, let's go, let's go.
เนี่ย
Welcome to Thailand.
อ้าวทำไมผมมีสัญญาณนะ ฮะตอนนี้ก็นั่งสองแถวขึ้นมาด้านบนแล้วฮะแล้วก็จะบูชา เพื่อมาไหว้พระใหญ่นะฮะ ถึงแล้วคนไม่เยอะตอนเช้า หรือเปล่า
ท่านใดที่บูชาต้นหมากบุญมาแล้วนะคะเชิญท่าน
มาสายมันจะไม่มีหมอกนะฮะ
สักการะบูชาองค์พระใหญ่ได้ตรงด้านหน้าขององค์พระใหญ่นี้ได้เลยค่ะ
นี่นะสกายวอล์กเชียงคาน ประมาณนี้นะฮะ นี่จะเป็น องค์พระใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นที่บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ
องค์พระใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของท่านนี้นะคะ ก็คือ ชาวเชียงคานเรียกว่าพระใหญ่ภูกกงิ้วหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระพุทธนวมินทร์มงคลลีลาทวีนคราภิรักษ์ค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประธานพรสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2542 โดยกองทัพภาคที่ 2 มีความสูงอยู่ 19 เมตร สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และปกปักรักษาทั้งสองแผ่นดิน ทั้งแผ่นดินไทยและแผ่นดินลาวค่ะ
โอเคนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะฟังน้องก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในสกายวอล์กนะฮะก็จะมี พี่ๆเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะฮะถ้าใครแบบรู้สึกกลัวความสูงก็มองให้มันไกลๆนะฮะมองไปไกลๆยาวๆนี่นะฮะ
หากท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะรองเท้าสกายวอล์กที่ท่านถือขึ้นมาด้วยนะคะสวมทับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะไม่ต้องถอดรองเท้าออกนะคะหากสวมรองเท้าเสร็จแล้วหากพร้อมแล้วก็เดินเข้าชมสกายวอล์กได้เลยค่ะ
นี่นะฮะก็จะมองเห็นบริเวณแม่น้ำนะฮะ
และจุดที่3นะคะ หากท่านมองลงไปด้านล่างท่านจะเห็นแม่น้ำสองสายสองสีที่ไหลมาบรรจบกันค่ะ ก็คือแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหืองนะคะ แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่จะมีสีขุ่นใสนะคะ ส่วนแม่น้ำเหืองเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ จะมีสีขุ่นเข้มกว่าค่ะ และหมู่บ้านที่เป็นรูปลักษณะสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านหน้าของท่านนี้นะคะ ก็คือบ้านใหม่เวิร์คชาวเมืองแก่นท้าวแขวงไชยบุรีเป็นของฝั่งสปป.
นี่นะเป็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์บริเวณสกายวอล์กเชียงคานนะฮะ
ลาวค่ะ
ถ้ามาตอนเช้าไม่แน่ใจจะเห็นมีหมอกหรือเปล่านะตอนนี้เรามาสายแล้วก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะฮะ อากาศก็จะไม่เย็นละนะฮะ
เอาใหม่
ก็ประมาณนี้
จะไปอันนะ
แตกยังไงฮะติ๊กโตดเปิด
จะไปอันนะ
นี่นะฮะ บรรยากาศนะฮะ สวยงาม
หากท่านใดที่ได้ออกจากสกายวอล์กแล้วนะคะรองเท้าสกายวอล์กสามารถนำมาคืนได้ที่จุดคืนรองเท้าทางสีแดงข้างเต็นท์กองอำนวยการได้เลยนะคะ และอีกจุดหนึ่งจะมีถังสีดำรองรับอยู่ตรงท้ายรถรับส่งนะคะ สามารถนำไปคืนตรงจุดนั้นได้เช่นกันค่ะ ท่านใดที่นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะ ขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่เต็นท์กองอำนวยการก่อนนะคะ เราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าไปข้างในสกายวอล์คค่ะ หากท่านใดที่อยากเข้าห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำให้บริการที่ด้านล่างหลังเต็นท์กองอำนวยการนะคะ
ได้แล้วครับได้
สามารถไปใช้บริการได้เลยค่ะ
หลายภาพแล้ว อ้าวอ้าวมันไหวมันไหว
โอ้มันเป็นโครงสร้างนั่นอยู่เฮ้ย
ขันน็อตขันน็อตขันน็อต
มันเป็นโครงสร้างแค่ยืดหยุ่น
เอาอะไรอะไรมั้ง
วันทูที่ มุมนี้มุมนี้สวย มุมนี้สวย เฮ้ว่าง
มันเหมือนน้องสองรู้สึก
จะมองลงไป ที่เมืองการมันจะเป็น
ที่เมืองการมันเป็นจุดๆมันเลยไม่เสียว
ว้าว เออน้องปล่อยมือด้วย เดี๋ยวเบน
องค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของท่านนี้
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ สุดขอบสยามนะ
อย่าไปหาเอา ในทางผิดศีลผิดธรรม
ที่วัดท่าแขกอำเภอเชียงคานนะฮะ
มาให้ทาน
นี่ก็เป็นบริเวณลำน้ำโขงฝั่งวัดท่าแขกฝั่งเชียงคานนะฮะ
สามผู้รับทาน ก็เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งศีลซึ่งธรรม
วัดท่าแขกนี่หลวงปู่ชอบนะฮะท่านเป็นพระสายกรรมฐานนะฮะ
อันดีงาม เป็นผู้ไม่ทำความชั่ว
เมื่อกี้เราเข้าไปกราบ
ผู้มีใจสงบระงับ
องค์หลวงปู่นะฮะแต่ว่าท่านมรณะไปแล้ว
จากกิเลสบาปธรรม
เราไปกราบที่กุฏิเก่าของท่านนะฮะ
ถ้าประกอบไปด้วยองค์สามอย่างนี้
แล้วก็เข้าไปไหว้พระในโบสถ์ ทำบุญปิดทองลูกนิมิตนะฮะ
การให้ทานของบุคคลผู้นั้นก็ย่อมมีผลมาก
นี่เป็นบริเวณ คุ้งน้ำนะฮะ อำเภอเชียงคานนะฮะ
นี่ มันมี เครื่องประกอบเหมือนกันนะมีองค์ประกอบเหมือนกัน ความ บุญกุศลที่จะมีผลมาก ไม่ใช่ว่า
นี่นะก็มันจะเป็นบริเวณคุ้งน้ำยาวๆไกลๆบริเวณหน้าวัดท่าแขกนะฮะ
ทำไปอย่างไรมันก็ได้ผลมากเท่ากัน นั่นเป็นความเข้าใจผิดของคน
เป็นยาวไปเลย นี่นะฮะ
อุปมาเหมือนคนปลูกพืชลงในดิน
ด้านบน ยาวมีเรือจอดอยู่เป็นฝั่งลาวหมดเลยนะฮะ
ถ้าปลูกลงไปแล้ว ไม่ถอนหญ้ามันไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำมันอย่างนี้ ปล่อยให้มันขึ้นตามยถากรรมอย่างนี้ลองวาดภาพดู มันจะได้ผลสักแค่ไหน นั่นแหละ ธรรมดาการปลูกฝังที่มันจะมีผลได้เต็มไม่เต็มหน่วย ก็เพราะต้องทำให้ครบ ระเบียบของมัน อย่างที่ว่านั่นแหละ ไอ้การทำบุญกุศลก็เหมือนกัน มันจะมีผลมากมันก็ ต้องประกอบ ความจริงใจ ในความดีที่ตนทำนั้น การทำบุญที่จะได้ผลมาก ต้องประกอบไปด้วยองค์ทั้งสองที่กล่าวมา เพราะฉะนั้น จะต้องเรียนไว้ ต้องจำเอาไว้ ในเรื่องการทำความดีนี่
องค์อิสโลนาคราชนะฮะได้แสดงตนให้หลวงปู่ชอบ
ไม่ว่านักบวชไม่ว่าฆราวาส
ฐานสโมเห็นครั้งแรกที่ปากห้วยตกโขงวัดท่าแขกในปีพ.ศ.
ทุกคนต้องการบุญ บวชมาก็บวชมาสั่งสมบุญ
2470 นะฮะ แล้วก็
ว่าการสั่งสมนักบวช
จะมี กาละกะละนาคราชนะฮะได้ปรากฏกายเป็นมนุษย์พร้อมนางเทวีคู่ชีวิตขึ้นมาสนทนาธรรมกับหลวงปู่ชอบ
เรา การให้ทานนั่นเอง
ฐานสโมที่บ้านผาห่มพร้าวนะสปป.ลาว
อะไร
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะแก่งคุดคู้ คุณป้าเช็คอินอยู่เดินไปฝั่งนี้ไหม นี่นะฮะ ครับ
ไป
ถึงแล้วแก่งคุดคู้นะฮะนี่ เดี๋ยวพาเดินชมตรงนี้เป็นบริเวณร้านอาหาร นี่ฮะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวพาเดินไปด้านหน้ามันก็จะเห็นบริเวณกดแก่งอยู่นะฮะ นี่นะฮะ มาตอนเที่ยงก็จะร้อนหน่อย นี่นะครับบริเวณจุดชมวิวแก่งคุดคูนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าตอนที่อากาศมันจะร้อนฮะมาช่วงเช้าช่วงเย็นจะดีมากเลยนะฮะผมจะให้ดูนะครับบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นเรือนำเที่ยวนะฮะ บรรยากาศแก่งคุดคูยามเที่ยงร้อนตับแลบเลยฮะ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. It's clear
ครับเมื่อกี้ขี่รถมาจากเชียงคานเรากำลังจะมุ่งหน้าไปอำเภอสังคมเจอจุด ผาจอมนาง บริเวณนี้นะฮะนี่พอดีขี่มา2คันกับตักกี้นะฮะ เห็นวิวตรงนี้สวยมากเลยเป็นแก่ง เราออกมาจากแก่งคุดคูแล้วก็วิ่งยาวมาจะไปอำเภอสังคม เจอจุดนี้สวยงามมากเป็นแก่งเป็นแก่งเลยนะนี่ ให้ดู เขากำลังทำแบบขุดปรับหน้าดินไม่ให้ดินมันสไลด์นะ นี่คือแม่น้ำโขงนะฮะ แต่เป็นแก่งเต็มไปหมดเลย
Forever free.
เป็นเส้นทางระหว่างเชียงคานไปอำเภอสังคมไปจังหวัดหนองคายนะฮะเส้นนี้ แวะได้บรรยากาศดีสวยเลยลมเงา นี่นะฮะ
Sometimes you need to go.
หาจอมน้ำ นะฮะ
Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
บรรยากาศตอนเที่ยงก็ ร้อน ต้องแวะเรื่อยๆนะฮะจิบน้ำ เรื่อยๆ
You and me were meant to be
ฮะตอนนี้เราก็ถึงที่บริเวณหนองค้อโนนทองตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมแล้วนะฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นเกาะแก่ง
You and me
นี่คือเกาะแก่งแม่น้ำโขงนะครับเมื่อกี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มา
meant to be
เลาะลำน้ำโขงมาเรื่อยๆแต่ว่า น้ำโขงก็จะเป็นเกาะเป็นแก่งอย่างนี้นะฮะ อันนี้แวะข้างทางก่อน นี่นะฮะ เรามาจากเส้นนู้น นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไป เส้นนี้คือ อำเภอสังคม นี่นะฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณ หนองปลาบึกนะฮะอยู่ในบริเวณอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายละ เรามาจาก เชียงคานจังหวัดเลยนะฮะ หนองปลาบึกนะฮะ จะมีองค์พระ นะฮะมันจะมีทางลงไปแต่ว่า ลงไม่ไหว สะพานมันดู ชันเหลือเกิน นี่นะฮะ เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะเส้นลำน้ำโขงมาเรื่อยๆนะฮะ ให้ลุงนวดอีกแล้วดักกี้ ให้ลุงนวดด้วย
ไปใช้บริการลุงก่อน
นี่นะฮะพอดีแวะข้างทางนะครับ
อ่า
ดักกี้ก็แวะอุดหนุนสเปรย์นวดของ คุณตาคุณตาชื่ออะไรฮะเนี่ย
ฮะ
คุณตาชื่ออะไร
ผมทองดีบรรจงครับ
คุณตาทองดีบรรยง
หรืออีกชื่อหมอสำรองสุภาวงศ์นี่แหละ
อยู่บริเวณเส้นทางจากเชียงคานไปอำเภอสังคมนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าหนองปลาบึกนะฮะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะอุดหนุน คุณลุงได้เลยนะฮะ
เอวมากคนให้เอว
เอวฮะ
ปวดเอวเรื้อรังอยู่ ขับรถขับเรือนั่งไกลๆอีก ปวดหลัง
เออปวดหลังลุง เออมันเย็นเลยนะเนี่ย
เย็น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 
เย็นเลย
ตอนนี้เย็น
เออ ดีเลยผมว่า
นี่นะฮะใครผ่านไปผ่านมาครับ
ตรงหลังนิดนึงลุง
แวะ อุดหนุนคุณลุงได้เลยนะฮะ
เอวเนี่ย
ขายไม่แพงนะขวดละ100 200นะฮะทำเองขายเองนะครับคุณลุง
ทำเอง
มีใบประกอบด้วยนะของลุงอ่ะ
นี่นะฮะมีประกอบโรคศิลป์นะครับผม
ขายเลย
อันนี้ลุงตรงนี้หน่อยเปล่า
คุณหมอสำรอง
กดเป็นเปล่าน่ะ
สุภาวงศ์เหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้เปล่า
โอ้ ใส่ยาได้แต่กดไม่เป็น
พอ
โอ้เย็นดีนะสเปนเนี่ย
ได้เออ เย็นดีเลยพอโดนปุ๊บอ่ะ ผมเอาอันนึง อันนี้นะตัวนี้ตัวเดียวกันนะ เออมันร้อนๆนั่นน่ะ
ร้อนมันก็ดี
ร้อนเลยลุง
สเปซ โอหิมะครับลุง
กับผมมาอันนึงเอาไปนวดดีกว่า
ขวดเท่าไหร่ลุง
100
ร้อยเดียว
เดี๋ยวผมช่วยสักขวดนึงนะฮะอุดหนุนลุงหน่อย
อันนี้ผมเอาอันนึง
สเปรย์แบบนี้ใช่ไหมขวดละ100ใช่ไหม
เอาสเปรย์ดีกว่าเย็นดี
ร้อยเดียว
เดี๋ยวผมช่วยอุดหนุนขวดนึงเอาไว้ทา
เอาสเปรย์เนาะ
ใช่ใช่ที่ฉีดให้ผมเมื่อกี้อะไรครับลุง
สเปรย์ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวอุดหนุนคุณลุงนะฮะสเปรย์
เบอร์โทรอยู่ข้างขวดเด้อ
นี่นะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ดูได้ใช้ดีขี่มอเตอร์ไซค์หลายๆวันอย่างนี้นะนี่โทรติดต่อได้เลย นี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอศรีสังคมจังหวัดหนองคายนะฮะ อยู่บริเวณ ริม แม่น้ำโขงเลย นี่นะ อยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะฮะสวนศรีโคตรนะฮะ นี่นะฮะ บริเวณริมแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามจะเป็นสปป.ลาว นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเวียงจันทร์หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวตรงไปจากเราคือตัวจังหวัดหนองคายนะฮะ นี่ก็บริเวณ ลานอเนกประสงค์ของอำเภอ ศรีเชียงใหม่นะฮะลานพญานาคบริเวณนี้เป็นบริเวณริมแม่น้ำโขงนะฮะ นี่นะฮะ สวัสดีค่ะ นี่นะฮะ ไปกันฮะ นี่ฮะ เงียบๆนะผมไม่เคยมาเลยนะอำเภอศรีเชียงใหม่ครั้งแรกเลยวิ่งขี่มอไซค์เลาะแม่น้ำโขงมา แล้วก็เลาะมาเรื่อยๆนะจากอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่ แล้วก็มุ่งหน้าไป อำเภอเมืองหนองคายนี่ชาวแก๊งเรานะมาครบละ ป๋าอ้นป๋าหมูนะฮะเขาลงหน้ามาก่อนผมกับดักกี้ขี่ตามมาทีหลังนะ
เฟซด่าผอแม่งเลย
BIKER ฮะ
ลงเฟซด่าแม่งเลย ไม่คุย ลงเฟซด่าแม่งเลย
ฮะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อ เดี๋ยวเดินทางกันต่อไปที่ จังหวัดหนองคายนะฮะ ใช่ ตอนนี้พักแป๊บหนึ่งที่ศรีเชียงใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าเพราะเรามาครบ 3-4 คันแล้วนะ